สวัสดีครับ เคล็ดลับความสำเร็จของ จูจินวานครับ ระหว่างที่ผม เดินสาย บรรยาย เส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับ ตอนนั้นผมจะพูดคุยอยู่เสมอว่าฝันของผมคือการมีชีวิตที่ดี ทำไมผมถึงอยากเป็นเศรษฐี และพยายามยังไงบ้างที่จะเป็นคนรวยให้ได้ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวความสำเร็จของผมให้ฟังนะครับ สำหรับผมแล้วผมคิดว่าต้องมี3ปัจจัยถึงจะ สำเร็จได้ ปัจจัยแรกคือต้องเลือกเครื่องมือ ที่ดี ปัจจัยที่2คือต้องพยายามทำงานให้สอดคล้องกับเครื่องมือ ระหว่างที่พยายามอย่างตั้งใจก็ต้องใช้วิธีการดำเนินการที่ถูกต้อง แม้ว่าคนจำนวนมากตั้งใจใช้ชีวิตและลงแรงพยายามอย่างหนัก แต่ก็ยังไม่สำเร็จ เหตุผลก็คือ เพราะพวกเขาเลือกเครื่องมือผิดนั่นเองนะครับ เหมือนกับเราจะยกของหนักได้ เราก็ต้องมีเครื่องมือที่มางัด ความสำเร็จก็เช่นกัน จะต้องเลือกเครื่องมือดีๆ ถึงจะเป็นไปได้ครับ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จข้อที่1นะครับให้ศึกษาเครื่องมือสู่ความสำเร็จที่ชื่อว่า Atomy ให้ดีและตัดสินใจเลือก งานก่อนหน้านี้ของผมคือนายธนาคาร ก่อนที่ผมจะได้เจอกับ Atomy ธนาคารที่ยังเปิดอยู่ในตอนนี้นะครับ หลังจากจบมหาลัยก็เข้าไปทำงานในธนาคาร ทำงานธนาคารมา 20 กว่าปีจนได้เป็นหัวหน้าสาขาด้วย แต่ผมก็ได้ เปลี่ยนอาชีพ ทำไมถึงเปลี่ยนอาชีพล่ะครับ จริงๆแล้วงานธนาคารก็ดีมีค่ามาก แล้วก็ทำมาตั้งแต่ยังหนุ่มทำมา 20 ปี ได้รับเงินเดือนมาเลี้ยงครอบครัว ผมก็รู้สึกขอบคุณตรงนี้มากเลย แต่ผมมีเป้าหมายชีวิตครับ ก็คือการมีชีวิตที่อยู่ดีกินดีเป็นคนรวย ทำไมผมถึงอยากเป็นคนรวย เพราะตอนผมอยู่ปี 2 พ่อผมทำธุรกิจแล้วล้มละลาย แม่ของผมจะต้องทำงานเพื่อเลี้ยงลูก3คน นะครับ ตอนนั้นผมยังเป็นนักศึกษาและเป็นลูกชายคนโต มีน้อง2คน น้องชายอยู่ม.ปลายส่วนน้องสาวคนเล็กยังอยู่ม.ต้นอยู่ ส่วนผมตอนนั้นเรียนอยู่ปี 2 พ่อผมทำธุรกิจแม้ไม่ใหญ่อะไร แต่ก็ทำแล้วล้มเหลว ตั้งแต่ตอนนั้นแม่ก็ต้องออกไปทำงาน จนส่งลูก3คนจบมหาลัยและได้แต่งงาน ผมก็คิดว่ายังไงก็ต้องหาเงินเยอะๆ จะได้ดูแลแม่ให้สบาย ผมทำงานเป็นพนักงานธนาคารอย่างตั้งใจ แต่ว่าตั้งใจทำงานตอน 20 แล้วพอ 30 เป็นยังไงครับ แม้จะมีผลงานโดดเด่นแค่ไหนทำงานธนาคารคงรวยไม่ได้ ในสภาวะที่ไม่มีเงินไม่มีทักษะไม่มีคนซื้อตัวไปด้วย เมื่อลองคิดว่าจะเป็นคนรวยได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีวิธีไหนเลย แต่มีที่เดียวผมบังเอิญได้รู้จักกับ Atomy เมื่อได้ศึกษาผมก็คิดว่าคงจะเป็นคนรวยได้ และผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ วันนั้นผมก็ได้ตัดสินใจทำธุรกิจแล้วก็ลุยเลยครับ ทำได้ 3 ปีก็มีรายได้ 9 ล้านบาทต่อปี การที่ผมได้พบกับ Atomy มันเป็นปาฏิหาริย์ครับผมรู้สึกขอบคุณมากตื่นเช้ามาก็ขอบคุณการที่ทุกคนได้พบกับธุรกิจ Atomy ถือเป็นเรื่องโชคดีมากๆเลยนะครับเป็นโอกาสครับจะปล่อยโอกาสนี้ไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าธุรกิจเครือข่ายสังคมมองยังไงครับ เขามองไม่ดีครับมองในแง่ลบก็เพราะว่าธุรกิจเครือข่าย ไม่สามารถทำหน้าที่ในฐานะผู้กระจายสินค้าได้ดี บริษัทกระจายสินค้าจะต้องจำหน่ายสินค้าคุณภาพดีราคาถูกให้ผู้บริโภคแต่พวกเขากลับขายสินค้าไม่ดีราคาแพงบริษัทเครือข่ายเหล่านั้นไม่ได้ดำเนินธุรกิจในทางที่ดี มันควรจะตรงตามเงื่อนไขมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างข้อแรกผู้บริหาร นะครับ ต้องมีความสามารถและมีศีลธรรม ผู้บริหารต้องมีความสามารถบริษัทถึงเติบโตได้ข้อที่2สินค้าต้องถูกและดีครับ ข้อ3คืออะไรครับโครงสร้างค่าตอบแทนนะครับ เป็นแผนค่าตอบแทนที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้เป็นแผนการตลาดที่เหมาะและดีครับ มันต้องมี3เงื่อนไขนี้แต่ในประเทศเกาหลีบริษัทที่มีเงื่อนไขครบ3ข้อนี้มีแค่ Atomy ครับมีแค่ Atomy ตอนแรกที่ผมพบกับท่านประธานเนี่ยผมตกใจมากตกใจอะไรท่านบอกท่านจะซื้อสินค้าด้วยเงินสดนะครับ เมื่อฟังท่านพูดแบบนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนทุกธุรกิจจะพยายามจ่ายค่าสินค้าช้ากันหมดเลยแต่ Atomy ที่เพิ่งเปิดก็จะทำแบบนั้นถ้าจ่ายเป็นเงินสดก็จะได้ในราคาถูกถ้าเลยซื้อด้วยราคาถูกเพื่อจะขายในราคาถูกผมฟังคำนั้นก็ตกใจ ว่าจะมีผู้บริหารที่คิดแบบนี้สักกี่คนต่อไปครับข้อที่2คือสินค้าเราเป็นสินค้าคุณภาพดีและราคาถูกนะครับจะต้องดีและถูกกว่ามาดราคาถูกเพราะคนชอบพูดกันว่า ไปมาดก็ซื้อได้ทุกอย่างแล้ว ทำไมต้องซื้อสินค้ากับธุรกิจเครือข่ายด้วยแต่สินค้าของ Atomy อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ส่วนใหญ่ถูกกว่ามาดทั่วไปและคุณภาพก็ดี โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอาง และสุดท้ายแผนการตลาดไม่มีทั้งค่าแรกเข้าและค่ารักษายอดช่วงแรกที่คุณเริ่มทำธุรกิจคุณไม่จำเป็นต้องเปิดบิล 80,000 150,000 หรือ 300,000 คุณเริ่มเท่าที่คุณมีได้เลย ครับ ในฐานะ เครื่องมือ ที่ สร้างความสำเร็จคุณได้ตรวจสอบหรือยังครับว่า Atomy นั้นเป็นเครื่องมือที่ดีไหมมีพลังอะไรอยู่ ถ้าคุณตรวจสอบอย่างมั่นใจแล้วคราวนี้คุณก็จำเป็นต้องลงแรงพยายามใช้เครื่องมือนี้นะครับซึ่งความพยายามที่ว่านี้ไม่ใช่ความพยายามทั่วไปแต่เราจำเป็นจะต้องมีความพยายามพิเศษด้วยนะครับเหมือนกับตอนที่เครื่องบินกำลังจะบินขึ้นไปจะต้องใช้ความเร็วสูงสุดเพื่อบินขึ้นไปให้ได้เราจะต้องใช้ความพยายามนั้นครับเคล็ดลับสู่ความสำเร็จข้อที่2พยายามอย่างเต็มที่เหมือนเครื่องบิน ก่อนที่เครื่องบินจะบินขึ้นนะครับ มันจะต้องใช้ ความเร็วสูงสุดในการ บินขึ้นไป คนที่เคยนั่งก็จะรู้ว่าเขาจะเร่งความเร็วสุดก่อนจะบินขึ้น เครื่องบินถึงจะบินได้ เครื่องบินไม่ใช่แมลงสาบนะครับ เครื่องบินจะลอยอยู่บนอากาศได้นะ take off ครับ ลอยจากพื้นดินเพื่อบินขึ้น เวลา take off จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนที่เครื่องบินวิ่งอยู่บนลานบินก็ไม่ต่างกับรถยนต์เลยนะครับ ก็แค่วิ่งบนพื้นดินนะครับ แต่ว่าเมื่อลอยขึ้นไปแล้วกลายเป็นนกทันที นะครับ มันก็จะเริ่มลอยไปในแบบที่รถยนต์นั้นทำไม่ได้ แต่จะลอยขึ้นไปได้นั้น ถ้าค่อยๆวิ่งจะไม่สามารถยกตัวบินขึ้นไปได้นะครับ จะต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่จะวิ่งได้ครับ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงจะเกิดแรงส่งให้ลอยขึ้นไปได้ ธุรกิจของเราก็เหมือนกับการทำงานของเครื่องบินเลยนะครับ จะต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะ วิ่งให้เร็วและต้องลอยขึ้นไปให้ได้ แบบนี้เราจะเรียกว่าอะไรครับ แล้วจุดไหนที่จะเรียกว่าจุด Take off ของ Atomy ผมคิดว่าคือตอนเป็น Auto Sales Master ถ้าเป็น Auto Sales Master แล้วเหมือนกับเครื่องบินที่บินขึ้นโดยสวัสดิภาพจนถึงตอนนั้นเราจะเป็น Auto Sales ได้ เราจะต้องไปด้วยความเร็วสูงสุด ดังนั้นจะมาบอกว่าขอไปแบบช้าๆ พูดแบบนี้ไม่ได้ ผมคิดว่าอย่างน้อยภายใน1 ปีจะต้องบินขึ้นไปให้ได้ และเป็น Auto Sales ให้ได้ อันนี้ความคิดผมและ Atomy นั้น เป็นธุรกิจที่ทำงานง่ายๆ ซ้ำๆ แล้วก็จะสำเร็จนะครับ งานง่ายๆนี้คืออะไรครับ สินค้า Atomy ถูกและดี ลองใช้ดู แล้วมีอะไรอีกครับ ธุรกิจมีวิสัยทัศน์ที่ดี ลองทำดูแค่2อย่างนี้ก็พอ 2อย่างนี้เราแค่ทำซ้ำๆ ทำไม่รู้วันไม่รู้คืนตลอด 365 วัน 24 ชั่วโมงกันไปเลย ทำแบบนี้แล้วเครื่องบินจะบินขึ้นได้ งานง่ายมาก ไม่มีงานที่ยากเกินจะทำได้ คนส่วนใหญ่จะกลัวกัน บางคนที่บอกว่ากลัว ก็เพราะกลัวโดนปฏิเสธ แต่เราไม่ได้ถูกข่มขู่ถึงชีวิตนะครับ โดนปฏิเสธมันไม่ถึงตายไม่ตาย ดังนั้นช่วงแรกที่ผมทำตลอด1ปีเนี่ย แทบจะไม่มีวันไหนกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนเลยครับ ตลอด1ปีแทบทุกวันที่ผมไปส่งเฮโมฮิม และ Six System วันละหลายกล่อง ผมทำแบบนั้นตลอด1ปีเลยครับ แต่บางทีผมเองก็ เวลาทำงานก็มีบ้างที่ทำไม่ได้ตามเป้าที่วางเอาไว้ จะเที่ยงคืนอยู่แล้วแต่ยังขายไม่ได้ตามเป้า มันก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับ ทุกท่านครับ ธุรกิจอะโทมี่นั้น ผมถือว่ามันเป็นธุรกิจที่ เราสามารถทำได้ง่ายๆ แค่บอกต่อกับคนรอบข้าง แต่ด้วยงานง่ายๆนี้มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว แล้วก็มีคนที่ลงมือพยายามแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ก็มีเหมือนกัน แม้จะแนะนำสินค้าเดียวกันกับคนเดียวกัน เวลาเดียวกันหรือพื้นที่เดียวกัน นะครับ บางคนทำสำเร็จ แต่บางคนก็ทำไม่สำเร็จก็มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะวิธีที่ใช้ไม่ถูกต้อง ในกรณีที่พยายามอย่างตั้งใจแล้วไม่สำเร็จนั้น ส่วนใหญ่เป็นเพราะไม่ใช้ประโยชน์จากระบบนั่นเองนะครับ วิธีที่ถูกต้องคือการแนะนำกับคนรอบข้าง เอาละครับ นี่ก็คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จข้อที่ 3 นะครับ ก่อนอื่นเราลองคิดวิธีการทำธุรกิจก่อน อย่างแรกจะต้องลองใช้สินค้าก่อนนะครับลองใช้สินค้าจริง ใช้สินค้าใช่ไหมครับ จะได้รู้ว่าดีหรือไม่ดี เราจะต้องลองก่อนนะครับ ถึงจะสามารถบอกต่อได้ ข้อที่ 2 ก็คือเราต้องศึกษาเกี่ยวกับอะโทมี่นั่นเองนะครับ ต้องศึกษาเพิ่มเติมมากกว่าเดิม เราจะต้องศึกษาให้ดีด้วยนะครับ แล้วเรียนที่ไหนครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้ เราสามารถเรียนกับสปอนเซอร์ได้ที่ศูนย์ใช่ไหมครับ ต่อไปที่ไหนครับ งานสัมมนาต้องมา One Day Seminar เป็นหลัก เพราะผู้บรรยายเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องไป Success Academy 2 วัน 1 คืนเราไปเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับอะโทมี่ นะครับ เวลามีใครถามเรา เราต้องตอบคำถามได้อย่างทันที เมื่อทำแบบนี้แล้วข้อที่ 2 คืออะไรครับ ขอเขียนตรงนี้นะครับ คือการแบ่งปัน แบ่งปันคืออะไรครับ คือ sharing แบ่งปันอะไรครับ เราลองใช้สินค้าและเอาความรู้ที่เรียนมานะ เราก็ไปแบ่งปันกับคนรู้จักหรือคนรอบตัว หรือญาติมิตรของเราก็ได้ นะครับ ให้เราใช้สินค้าอะโทมี่ให้มาศึกษาธุรกิจด้วยกัน แล้วในบรรดาคนเหล่านี้ เมื่อคุณแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้แล้ว จะเกิดคนที่สนใจธุรกิจขึ้นมาไหมครับ เกิดขึ้นครับ ก็ให้เราทำข้อ 1 2 ซ้ำๆไปเรื่อยๆเลย งานง่ายใช่ไหมง่ายไม่ซับซ้อน ในโลกนี้ไม่มีงานไหนที่ง่ายและแค่ทำซ้ำๆแล้วจะกลายเป็นคนรวยได้แบบนี้แล้วล่ะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือพูดว่าลองใช้อะโทมี่ดู ลองฟังธุรกิจดูมีอะไรมากกว่านี้ไหมผมไม่เคยทำมากกว่านี้ เราต้องทำอย่างมานะอดทนมากแค่ไหนต่างหากนะครับ ที่สำคัญคือเวลาเรียนเราไม่ได้เรียนคนเดียวนะ คุณจะต้องใช้งาน One Day Seminar และ Success Academy ครับ เมื่อมีคนสนใจ Atomy แล้วเราจะต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานสัมมนากับเขาด้วยนะครับ เวลามางาน One Day หรือ Success บางครั้งก็มากับผู้บริโภคบ้างนักธุรกิจบ้าง แต่ถ้ามากับนักธุรกิจจะเร็วกว่า แต่บางครั้งก็อาจจะต้องมาคนเดียวนะครับ แต่ในใจต้องคิดไว้เสมอเลยว่าครั้งหน้าฉันจะไม่มางานสัมมนาคนเดียวแล้วฉันจะพาใครสักคนมาฟังด้วย ต้องคิดแบบนี้ช่วงแรกผมจะย้ำกับ partner บ่อยมากว่าต้องคิดแบบนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคน สมมุติว่าไม่มีคนที่จะมา ก็ให้พาคุณยายที่นั่งอยู่ที่บ้านมา แบกขึ้นหลังมาเลย ถ้าคิดมุ่งมั่นแบบนี้ ก็จะหาคนที่มาด้วยได้ เราต้องมีความมุ่งมั่นครับ ถ้าหากว่าเราใช้ระบบแบบนั้นองค์กรก็จะเติบโตได้ดีมากทีเดียวนะครับ เศรษฐกิจของโลกค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว มีคนรวยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่ในทางกลับกันคนจำนวนมากนั้นก็เริ่มจนลงเรื่อยๆ ซึ่งเหตุผลที่ใหญ่ที่สุด ก็เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่มีฝันและเป้าหมายครับ การไม่มีความฝันและเป้าหมายก็เหมือนกับยิงธนูแบบไม่มีเป้านะครับ หากไม่มีเป้าก็ไม่สามารถเล็งธนูได้นั่นเอง หากไม่มีความฝันและเป้าหมายแล้วก็ไม่สามารถไปถึงจุดตรงนั้นได้ เพื่อสร้างฝันและเป้าหมายทุกคนต้องเข้าร่วมงาน Success Academy แล้วเขียน Life Scenario และตั้งความฝันและเป้าหมายของตัวเอง Atomy คือบริษัทที่ไม่ว่าใคร แค่พยายามอย่างตั้งใจก็สำเร็จได้